ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโส ส่งเสริม วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องกฎแห่งกรรมนะครับ ในความหมายทั่วๆไปกฎแห่งกรรมเนี่ย เราเปลี่ยนไม่ได้แต่กฎแห่งกรรมเนี่ย ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับเกิดวิบากกรรม คือเราไม่เปลี่ยนแปลงกฎแห่งกรรมแต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้นะครับคือเวลามองเนี่ย เราต้องมองสองด้าน ว่ามันไม่มีอะไรเป็นด้านเดียวเสมอไปนะครับมันจะมีสองด้าน ก็จะมาพูดถึง การเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมเนี่ยเราก็ใช้กฎแห่งกรรมนั่นแหละเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้ ตัวอย่างที่เราศึกษากันมาเนี่ย ตัวอย่างในสมัยก่อนนะครับ ที่ทุกคนที่ตกอยู่ในใต้กฎแห่งกรรมเนี่ย เมื่อเขาปฏิบัติเนี่ย วิบากกรรมเปลี่ยนได้ คือเราเปลี่ยนการกระทำใหม่วิบากกรรมเปลี่ยนได้ เหมือนทางโลกมันจะมีกฎหมายอาญากับกฎหมายแพ่งนะครับ กฎหมายอาญาเนี่ยเราก็ต้องรับโทษ แต่กฎหมายแพ่งเนี่ย เรายอมความกันได้ เปลี่ยนแปลงได้ตกลงกันได้นะครับ ตอนนี้ เหตุร้ายภัยพิบัติมีมากมายเนี่ยพระแม่องค์ธรรมให้โอกาสลูกๆของพระองค์ได้กลับเนี่ย พระองค์ก็ได้ส่งธรรมะลงมาเนี่ย คุณานุคุณของธรรมะคือทำให้เรา สามารถ รับธรรมะ นะครับ แล้วก็ได้รับนิรโทษกรรม แล้วนี่เวรเรามาใช้ซึ่งกันและกัน เนี่ยมันก็อยู่ใต้กฎแห่งกรรมแหละแต่ตอนนี้ว่า เราเปลี่ยนแปลงการกระทำ ได้ เช่นตัวอย่าง เราเปลี่ยนความร้อนของไฟไม่ได้นะครับ โดยถ้าเราไม่มีเครื่องมือ วันนี้ถ้าเรามีเครื่องมือเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ อย่างไฟฟ้าเนี่ย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยส่งมาให้ 122,000 โวลต์เลย แล้วก็มา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ย่อยลงมาเหลือ 22,000 โวลต์ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น 220 โวลต์ 110 โวลต์ 24 โวลต์ 12 โวลต์ 5 โวลต์ ชาร์จโทรศัพท์ได้ เนี่ยเขามีเครื่องมือเขาจึงเปลี่ยนได้ เนี่ยเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบ เหมือนสายล่อฟ้า อาคารสูงๆเมื่อก่อนนี้สร้างไม่ได้นะครับ เพราะว่าฟ้าเนี่ยมันแรงมาก มันผ่าพังหมด แต่พอ เบนจามินแฟรงคลินเนี่ยเขาคิดสายล่อฟ้าได้เนี่ย นักวิทยาศาสตร์นะครับ เขาก็สามารถสร้างตึกสูงเป็นร้อยๆชั้นได้ โดยที่เขา ก็ เอาสายล่อฟ้าใส่ไว้ มันก็ป้องกันได้ เนี่ยคือกฎเนี่ย มันเปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนแปลงกฎไม่ได้ แต่เราสร้างเหตุปัจจัย บรรเทาแล้วก็ ตามที่เราต้องการได้นะครับ เนี่ยก็เปรียบเทียบให้ฟัง เหมือนกับที่เราพูดว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าในจังหวัดของเราเนี่ย หลายๆจังหวัดเนี่ย มีกระแสไฟอยู่ตลอดเวลาเลย เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เราทำให้มันหายไปก็ไม่ได้ ไม่จริงนะครับ ถ้าเรารู้ความจริงเนี่ย ว่าไฟฟ้าเนี่ย ในสายไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราเปิดปุ๊บ เห็นมันมีปั๊บจับมันไม่ได้เนี่ย มันมีที่มานะครับ มันมีที่มาคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าก็ดีจากเขื่อนพลังน้ำก็ดีจาก ฟาร์มโซลาร์เซลล์ก็ดี เขาส่งมาขายให้เราอ่ะ เราซื้อเข้ามาใช้ได้ เขามีที่มา เนี่ยวันนี้จะเปรียบเทียบถึงอะไร วันนี้ก็เปรียบเทียบถึง กิเลสกรรมวิบากเนี่ยหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยทำวงอันเนี้ย เมื่อก่อนนี้คนเขาบอกว่าออกจากวัฏสงสารไม่ได้ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเมื่อวิบากมาใช้หนี้ก็ทำให้เราเกิดกิเลสทำให้เรา สร้างกรรมสร้างกรรมก็เกิดวิบากวิบากก็ทำให้เกิดกิเลส คือ แบบว่ามันออกไม่ได้แต่พอเรารู้ปุ๊บอ่ะเราสามารถออกได้ ด้วยการเปลี่ยนแปลง เนี่ยมัน เราเปลี่ยนแปลงวิธีการก็คือการทำกฎแห่งกรรมใหม่อีกกฎนึง เพื่อเปลี่ยนแปลงวิบากกรรม ตรงนี้ต้องฟังดีๆนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนกฎแห่งกรรม แต่เราสร้างกฎแห่งกรรมเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมเขาเรียกว่าที่ภาษาชาวธรรมเราเรียกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย คือการปฏิบัติเนี่ย ไม่ใช่คิด ไม่ใช่อธิษฐาน ไม่ใช่ขอ ตรงนี้ต้องเข้าใจก็ต้องลงมือปฏิบัติจริง เปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วก็มีผู้ช่วยตัวแปรนี่สำคัญนะครับคือผู้แนะนำผู้อะไรเนี่ยเหมือนการจะรับธรรมะถ้าไม่มีคนแนะนำรับรองนี่รับไม่ได้นะครับ ตัวอย่างที่เปลี่ยนแปลงก็คือเราศึกษามาท่านเหลียวฝาน ท่านก็เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้ ท่านชิวหยางชุน ก็เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้ องคุลีมาน ชื่อเดิมจริงๆของท่านอหิงสกะ ก็เปลี่ยนแปลงได้ เห็นไหมครับมันเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเราเข้าใจอ่ะถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงได้ เวลาเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนแปลงความคิด ว่า กิเลสเนี่ย ไม่มี กิเลสไม่มี คือจากเราดูคลิปที่มีไม่มีของเตียนตือหลายๆสายธรรมน่ะมีไม่มี คือของไม่มี เหตุปัจจัยทำให้มีได้ ของมีเหตุปัจจัยทำให้ไม่มีได้ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีเองไม่ใช่ว่ามันมีเอง มันมีเพราะมีผู้สร้างให้มันมีมันไม่มีมัน เพราะมีผู้ทำให้ไม่มี ด้วยเครื่องมือ แล้วแต่ว่าใครจะใช้เครื่องมือ ถ้าเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนความคิดใหม่ บอกทุกคนได้เลยว่าในขันธ์ห้าเนี่ยธาตุสี่เนี่ยไม่มีกิเลส แต่ตอนนี้มันมีอยู่จริงแต่มันมีที่มาจะบอกว่าไม่มีไม่ได้นะครับขออภัย มันมีแต่มันมีที่มา ถ้าเราแก้ที่มามันได้ มันก็จะไม่มีเหมือนการไฟฟ้าทุกๆจังหวัดเนี่ยถ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไม่ส่งไฟฟ้ามาเนี่ยไฟฟ้าก็จะไม่มี เหมือนทางยมโลกนะครับ เราถอนชื่อจากบัญชียมโลกเราจุดช่วยวิญญาณได้ แล้วเราก็สามารถถอนฐานะเจ้าหนี้เราจากบัญชียมโลก พอเราไม่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยลูกหนี้ก็ไม่มี เพราะคนผิดนอกใจไม่มีครับพระอาจารย์มาให้ผู้น้อยโดยตรงเลย ถามเสียนเจิญเสียนเจิญไม่บอกว่าไม่ต้องไปบอกใครนะเขาจะหาว่าเราบ้า เวลานี้9 ปีแล้วที่ผู้อื่นเห็นว่าผู้น้อยบ้านะครับ9 ปีแล้ว ตั้งแต่ปี6ผู้น้อย อายุ60ยังไม่ถึง60เลย ปี59ปีนี้64 10 กว่าปีแล้วครับที่คนเขาหาว่าผู้น้อยบ้า พูดออกนอกกรอบ คือจริงๆของที่ว่าบางทีคนยังไม่ถึงอ่ะ ยังไม่เคยได้ยินก็ว่ามันไม่มี เหมือนเวลาเนี้ย ผู้น้อยยกตัวอย่างมีญาติธรรมคนหนึ่งเข้าไปถามหลวงปู่ในป่า ถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่อายุ90แล้วนะครับอยู่แต่ป่า หลวงปู่วิธีทางลัดกับพระนิพพานมีไหม หลวงปู่บอกไม่มีหรอก เพราะหลวงปู่ไม่เคยได้ยินเรื่องธรรมะ ถูกต้องไหมครับ ผู้น้อยบอกเขาว่าไปถามหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า หลวงปู่บันไดเลื่อนมีไหมครับหลวงปู่บอกไม่มีมีแต่บันไดไม้ไผ่บันไดไม้บันไดปูนยังไม่มีเลยเพราะหลวงปู่ไม่เคยเห็นหลวงปู่อยู่แต่ป่า เนี่ยผู้ที่ไม่เคยเห็นเนี่ยก็จะบอกว่าไม่มี เราไปบิ๊กซีไปห้างในกรุงเทพอะทุกห้างแหละห้างอะไรใหญ่ๆอะ มีทั้งบันไดเลื่อนมีทั้งลิฟต์ เห็นไหมคนอื่นเขาไม่เคยเห็นเขาก็เลยบอกว่าไม่มีแต่จริงๆของที่ไม่รู้อ่ะ อย่าตีความว่าไม่มีนะครับ คือบางอย่างเราก็ไม่เคยได้ยินแต่เราต้องแบ่งรับแบ่งสู้ไว้ต้องพิสูจน์อย่างเงี้ยมันถึงจะแน่นอน วิภักดิ์โพธิสัตว์เนี่ย มาประทับทิพยานที่กรุงเทพ มาบอกว่าจากไม่มีสู่มี คลิปเสียงผู้น้อยก็อัดไว้นะครับ ให้พระโอวาทเป็นหมื่นๆฉบับ เรา ไม่ยอมรับไม่ยอมทำเพราะอะไร เพราะว่า ไม่เคยมีใครทำมาก่อน อย่างตรงนี้นะครับ เนี่ย ชดใช้กันแบบสันติวิธีด้วยการตั้งปณิธานให้อภัยซึ่งกันและกันก็มีแต่ไม่คนยังไม่ยอมรับถ้ายอมรับ คนที่ยึดหลักของเก่าเขาก็จะบอกว่าต้องฟันต่อตาตาฟันต่อฟันตาต่อตา ถ้าอย่างนั้นกลับนิพพานไม่ได้ครับเพราะว่ามันใช้เวลานานสร้างมาหมื่นปีก็ต้องใช้หมื่นปีก็ตกเข้าวัฏฏะ ในคลิปก่อนที่ผู้น้อยบอกว่าการตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยเปรียบเหมือนการทำวัคซีนน่ะพวกเด็กๆเราทำวัคซีนให้ทุกคนแล้วมันไม่เป็นตั้งหลายโรคอ่ะ เราดูได้ไม่จำเป็นต้องเป็นอีกเพราะมันมีวัคซีน เหมือนสมัยก่อนที่อหิวาตกโรคตกโรคระบาดอะพอทำวัคซีนฉีดกันแล้วไม่เป็นอหิวา โรคอหิวาก็หายไปเห็นไหมครับวัคซีนมันมีประโยชน์ ถ้าเราตั้งปณิธานมหาอภัยทานแล้วเนี่ยเราก็ไม่เป็นเจ้าหนี้ เมื่อเจ้าหนี้ มาทวงหนี้เราเราใช้หนี้เขา ตามหลักกฎแห่งกรรมเนี่ย เขาก็จะต้องกลับมาเป็นลูกหนี้เราจากเจ้าหนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นลูกหนี้ แล้วเราก็จะไปทวงหนี้เขาอีกมันออกไม่ได้ เตียนซื้อเมตตาว่าอภัยทานเท่านั้นแหละ ที่จะตัดภพตัดชาติได้ เนี่ยมันตัดได้เหมือนการทำวัคซีนนี่แหละ ตรงเนี้ยต้องอาวุโสต้องช่วยกันบอกให้ทุกคนเข้าใจว่าถ้าตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยมันตัดภพตัดชาติได้ พระอาจารย์มาบอกว่าเราบำเพ็ญธรรมเนี่ย เพื่อลบล้างหนี้เวรกรรม กลับสู่มาตุภูมิเดิมคือแดนนิพพาน แดนเหลาหมู่บอกว่าถ้า อภัยให้อภัยอโหสิกรรมไม่ได้ ก็กลับไม่ได้ เพราะอะไรอ่ะ ถ้ามีฐานะเจ้าหนี้เข้าไปเนี่ย มันยุ่งเพราะอะไรมันเหมือนที่สถานธรรมหรือทั่วโลกเป็นเวลาเนี้ยทวงหนี้กันไม่ยอมจบจากสิ้นทวงกันเจอหน้าก็แต่ไม่รู้ตัวนะครับแต่ก็ทวงหนี้กันโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าก็ทุกคนน่ะ ชะตาชีวิตยังอยู่ใต้กฎแห่งกรรมอยู่ทวงหนี้กรรมกันโดยไม่รู้ตัว เมื่อผู้น้อยพูดอย่างเงี้ยหลายคนก็บอกผู้น้อยบ้าอีกแล้วนี่พูดบ้าอีกแล้วนะพูดแบบไม่มีคน <laughs> คนไม่รองรับ <laughs> ไม่ยอมรับนะครับ จริงๆไม่ ได้ยกตนข่มท่านหรืออะไรนะครับเวลาพูดเนี่ย ผู้น้อยอยากให้อาวุโสทุกท่านหรือทุกๆคนตื่น ตื่นขึ้นมายอมรับความจริงว่า มันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยถ้าเรายอมรับเนี่ย ปัญหามันก็จะจบ มันเปลี่ยนแปลงได้ เราเปลี่ยนกฎแห่งกรรมไม่ได้แต่เราสร้างกฎแห่งกรรมเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้ตรงนี้ต้องฟังชัดๆนะครับฟังชัดๆซือจุนเนี่ยพระองค์รู้แต่การที่จะให้คนเข้าใจเนี่ยมันยากเหนียนซือก็รู้ บอกให้คนเข้าใจก็ยากเพราะอะไร เพราะความติดยึดของคนน่ะ ยึดของเก่า แล้วก็ไม่ยอมรับของใหม่ แต่เวลาพูดแล้วเขาโกรธเอาผู้น้อยทุกคนน่ะบอกว่าโสถอเอาขอดูโทรศัพท์หน่อยที่ 1G หรือ 4G พอถอดออกมา 4G ทุกคน เห็นไหมเขาเปลี่ยนน่ะเขาเปลี่ยนได้แต่ตรงเนี้ยเขาไม่ยอมรับไม่ได้ว่านะครับคืออยากจะพูดให้ตื่นน่ะ บางครั้งพูดแรงมากแต่ก็ต้องตื่นนะครับต้อง ก็ขออภัยด้วย เหมือนการที่เราใช้จิตอธิษฐานขอ มันหมดสมัยนะครับเหมือนโทรจิตอะหมดสมัยใช้โทรศัพท์ดีกว่า มีพระโพธิสัตว์เนี่ยบอกให้เราอะตั้งปณิธานแสดงเจตนาต่อฟ้าเบื้องบนเนี่ย มันต้องใช้พิธีกรรมการตั้งปณิธานเนี่ย พิธีกรรมเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ คืออย่าไปเชื่อคนรุ่นเก่าที่บอกว่าพิธีกรรมอ่ะมันเป็นแค่ประเพณีที่ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วสมัยนี้ อย่าศรัทธาเลยศรัทธาก็งมงาย พูดไปอย่างนั้นน่ะ จริงๆความรู้เข้าไม่ถึงธรรมนะครับไม่ได้ว่ากันไม่ได้เถียงกันนะครับคืออยากให้อาวุโสตื่นนะถ้าตื่นเมื่อไหร่เนี่ยมันเดินได้ ตอนเนี้ย คือปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นมานาน หลายคน อยากพูด แต่ด้วยฐานะอริยะทางธรรมเนี่ยมันพูดไม่ได้ พระอาจารย์มาเมตตาให้พระโอวาทที่นครปฐมบอกว่าถันจูอย่าดูเบาปล่อยปะละเลย3ใบคำขอ5ปณิธานเนี่ย สังเกตไหมครับ พระอาจารย์ไม่กล้าบอกให้เตียงซือหรือเตียงตือทำหน้าที่ตรงนี้ เพราะอะไร เพราะทำไม่ได้จะถูกต่อต้านโจมตีว่าบ้าว่าอะไรไปหมด ถันจูเนี่ยตัวเล็กๆ ใครจะว่าเป็นสิบสิบปีก็ต้องทน เพราะไม่มีฐานะว่าไม่ค่อยถูกอะ บ้าก็ไม่เป็นไรว่าตัวเล็ก เนี่ยมันคือความหมายที่แท้จริง คือถ้าเรายอมรับความจริงอะ โลกก็จะปลอดภัยและสันติภาพ วันนี้ขอระบายความในใจเล็กน้อยนะครับ ขออาวุโสให้อภัย จริงๆไม่อยากพูดตรงนี้เลย แต่มันการเวลามันคับขันไม่พูดก็ไม่ได้ เพราะอาวุโสก็พูดไม่ได้ อย่างตัวอย่างเนี่ย ที่พระอาจารย์มาให้ปริศนาเรื่องพันหยวนเนี่ย รับธรรมะเนี่ย เวลาทำบุญผ่านใบคำขอ ให้เจ้าหนี้นายเวรน่ะ100 200 500ไม่พอครับ แต่เตียงซือไม่พูด พูดไม่ได้ เจียงซือพูดไม่ได้ เอาคนตัวเล็กๆมาพูดไม่เป็นไร อย่างมากเขาก็หาว่าบ้าไม่รู้เรื่อง เป็นอย่างนี้ไปก็ไม่เป็นไร เผื่อมีคนสะกิดใจ ถ้าสะกิดใจว่าจริงๆเนาะ ต้องทำพันหยวน พระอาจารย์เมตตาให้ผ่อน วันละแค่หยวนเดียวอ่ะ 36 เดือนครบอ่ะ ให้มั่งไม่ให้มั่งก็เลทให้ถึง5 ปี ก็ยังได้ แต่ขอให้ครบ ถึงให้ไม่ครบก็ยังไม่เป็นไร มันก็ยังได้ให้บ้างอ่ะ แต่อย่างน้อยได้ให้อภัยลูกหนี้หมดอ่ะ ไอ้การทำบุญเนี่ยเราให้เจ้าหนี้ไง ให้เจ้าหนี้มาเข้าโครงการเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็ วันนี้ ก็ขอระบายความในใจ หากกระทบกระเทือนใจอาวุโสท่านใด ก็ขอให้อภัยผู้น้อยด้วย ครับ ขอบคุณมากครับ หากพูดผิดพลาดประการใดขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัย นักธรรมอาวุโสชี้แนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ